พี่เรียกโตเหล่นะเนี่ย ดีนะพี่ยังพูดแต่จริต
ฟังพี่นะพี่อารมณ์ไม่ดีอยากอยู่คนเดียวนู่นประตู ออกไปเดี๋ยวนี้
จับสิ สิ
เดี๋ยวสุมายา
อะไร
จะให้จับอะไรเนี่ย
จะอยากจับตรงไหนก็จับเลย เชียร์จัง หนูเสียหายนะต้องชดใช้ค่าเสียหายให้หนูนะ
ไม่เอาอ่ะ
จับสิ
กูไม่จับแต่เต่าจับเอง
ไอ้บ้า บอกว่าไงโจ๊กไม่กินโจ๊กไม่กินเดี๋ยวฉันก็มึงกลับบ้านโดนกู
เออกูบอกให้มึงเอานางเอกมึงบ้าปะเนี่ย
กลับไปเดี๋ยวนี้ที่ไม่ชอบ
จับสิจับสิ หุ่นอย่างเงี้ยพี่มีสิทธิ์บ้างหรือ
เอาวิ่งทางวิ่งเข้ามา
เนี่ยเขาบอกว่าวิ่งหนีช้างต้องวิ่งวนตามไม่ทัน
เออ
โอ้โห ช้างอ่ะแรงอ่ะ
และโห ช้างเหรอเนี่ย
นี่เตะก็เลย
หัวช้างในมาตอนนี้
ไม่ต้อง ไม่เรียกอะไร
องค์ไม่รับเขาหรอพระเจ้าค่ะ
อ่าต้องรับเหรอ
ต้องรับสิ
อ่าธรรมดาต้องรับเหรอเนี่ย
ต้องรับพระเจ้าค่ะ
อ่าเล่นผิดเหรอวะ
เล่นโกงเล่นผิดเดี๋ยวตัดค่าตัวเลย
ขอโทษจริงครับหัวหน้า
อืม
ไม่มีใครห่วงกูเลย ยังคุยกันงงงงงสองคน
เฮ้ยเต้า
พระเจ้าค่ะ
ดูซิกระดานเป็นไรวะน่ะ
อืม ผมยับหมดเลยพระเจ้าค่ะ อุ้ยฟ้าผ่าเว้ย
นี่เนี่ย เตะตัดขาแม่งเลยกูสั้นด้วย
ขา
เข่าคู่โอ้ย
โอ้โห ขาสั้นยังทำอีกเหรอเนี่ย
โตเลยเสียงแห้งไปแล้ว
จะหยุดได้หรือยัง ฮะ หยุดซ่าได้หรือยังพี่ไม่ชอบ
นิ่งดีนิ่งดีนิ่งดี
ยังจะแกล้งอีกเหรอ
หยุดไม่หยุดนะ โอ๊ย
นี่อ่ะเด้งดี
ออกไปเลยนี่ เอาเอา
ทิพหายนึกว่ากูเป็นอึ่งอ่างเป็นกบมั้งบินเข้าปากกูเนี่ย เอาใหม่ที่รัก
ลืมเนื้อไง
แม่ ต้องกระเทอดื้อแท้เราบอกแฟนๆของฟรี
ถ้าเกิดยังไงก็ทำไม่ได้อ่ะ
เอาให้หักไปเลย ไหนๆก็ไม่ได้ใช้แล้วนี่
เอวมันจะพังแต่ติ้งแหน่แล้วเนี่ย
ให้หักกันไปเลย มีไปก็เสีย เสียเปล่า
ทำไม
ดูถูก
นึกไม่ออก
อืม
แม้สุกระเทอ ดื้อแท้ ลองบอก
เฮ้ยเดี๋ยว
แฟนๆของฟรี อย่าแปรผัน
อะไรนักหนาเนี่ยฮะ
มามามาฟันเลยพี่อะของน้องนะมันดีใจ
พี่เดียครับ
หายหายหายเลยค่ะ
ขอบคุณครับที่ให้อาหารหมูนะครับ
ขอบคุณเจ้าของรางวัลน้ำใจนะครับ
วันนี้ต้องให้ได้เลยใช่ไหมขอบคุณ
ขอบคุณครับ
สู้ ย ยอมไหม ฮะ
ไม่ยอมหรอก พี่ไม่ชอบแบบนี้ไม่ใช่สเปคพี่เลย
อืม
แล้วสเปคเป็นแบบไหน
สเปคพี่เหรอ
เออ
ใครที่อายุเยอะๆพี่เอาหมดนะ
ข้างล่างเนี่ยเต็มเลย
ทั้งวัดเลยนะบู ไหวเหรอ
วัดไหน
วัดนี้ไงทั้งวัดเลยเนี่ย
ไหน
แล้ววัดไหนอ่ะ
ไหนวัด
อ้าวไม่ได้เล่นวัด
อ่ะ เล่นผิดหักเข้าตัวเว้ย
เขาก็พูดผิดได้เขาก็ตอแหลเยอะนี่นา ก็ให้อภัยกันบ้างสิ ใครตอแหลเป๊ะตลอดเวลาทีนี้กูร้องถึงไหนแล้ว
ออกมาเดี๋ยวนี้เลย
นึกออกยัง
เป็นชายเจ้าชู้ เป็น
โอ้โหชก
เป็นมวยต้องชกเอาเธอ พ่อหุ่นบึกบึนอย่ามัวแต่บัง หรือไม่มีเธอให้ใช้ อ้าวว่ายังไงฮะพอไก่ง่วง เหม ไอ้นั้นน่ะมันง่วงหรือไง
มันพูดถึงอะไรวะน่ะ เรียกเป็นนกเขา
มันไม่ ได้ง่วงแต่มันไม่เงย
อ่ะฮะมันเป็นอะไรนะ
คอมันหัก
ไม่ได้ง่วงไงแต่มันไม่เงย เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
มันจะได้เงย
เรียกเรียกนกเขาไงอ่ะ
เฮ้ย
ฮะ
ทำอะไรเนี่ยเรียกอะไร
เรียกนกเขา
อันนี้ไม่นกเขา
นกอะไร
อืม
นกกระปูด
เออนกกระปูดเคยเห็นไหม
ให้ใครคะชูยังไงเดี๋ยวพี่นึกว่าให้พี่นะ
มันไม่ ได้ง่วงแต่มันไม่เงยเพราะมันไม่เคยมันโง่ เดี๋ยวใจแตกตูมเพราะกูยังไม่โต พี่เดียโช งแบไต เรื่องจูบเรื่องจับ ไม่ เป็นครับจริงๆแต่ถ้า
แล้วเป็นอะไร
เรื่องวิ่ง บูมไว
ตามมา